อ่ะ แน่นอนก็มีคนจับจ้องอะนะ ของพรรคประชาชนเนี่ยที่เขาทำเป็นธีม ธีมของการแถลงนโยบาย
ค่ะ
ไม่เอาอภิปรายไม่ไว้วางใจนะอันนั้นต้องเข้มอยู่แล้ว อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือซักฟอกไม่เอา เอาธีมตอนแถลงนโยบาย แถลงนโยบายอนุทินเป็นยังไงขึ้นมาดูซิ ก็จะเป็นสีขาวดำอ่ะ สีขาวดำนี่ไง
นี่ของพรรคประชาชนบอกนับถอยหลังยุบสภาเดินหน้าประชามติรัฐธรรมนูญ
แล้วก็ชวนให้ติดตามการแถลงวันนี้พรุ่งนี้แค่นี้เอง
มีแค่นี้ค่ะ
มีแค่นี้ แล้วลองไปเทียบ
ของพรรคเพื่อไทย
แล้วมาเอาของรัฐบาลแพทองธารสิ
อ๋อเอาของพรรคประชาชนก่อนแต่เป็นรัฐบาลแพทองธารกับรัฐบาลเศรษฐาไหมคะ
เอารัฐบาลแพทองธาร ตอนนั้นเนี่ยใช้ธีมอะไร ศูนย์เปล่าเจ้าหรือเจ๊ง พบกัน 12-13 กันยายนนี่ไง ตอน
อันนี้ตอนรัฐบาลแพทองธาร
คุณแพทองธารแถลงนโยบาย
ใช่1 ปีศูนย์เปล่าก็คือของคุณเศรษฐาใช่ไหมคะ3 ปีเจ้าหรือเจ๊ง
ถ้าย้อนไปรัฐบาลเศรษฐาเลย ตอนนั้นเนี่ยพรรคประชาชน ใช้ธีมว่ารัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนได้อย่างไร เมื่อไม่กล้าแตะต้นตอปัญหา 11-12 กันยายนนี่ไง รัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ก็ล้อมาจากรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงของพี่ติ๊กชิโร่ค่ะ
แล้วก็มีการไล่ว่าจะมีใครอภิปรายอย่างไร อาจจะเห็นถ้าเราเปรียบเทียบ รัฐบาลเศรษฐา ก็จะเป็นรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจอที่หนึ่ง รัฐบาลแพทองธารก็จะเป็น
1 ปีศูนย์เปล่า3 ปีเจ้าหรือเจ๊ง
และสุดท้ายก็คือ รัฐบาลอนุทินวันนี้
นับถอยหลังยุบสภาเดินหน้าประชามติรัฐธรรมนูญ
เดี๋ยวก็รู้จะเป็นยังไง อะไรก็ตามทีไม่สำคัญเท่ากับเนื้อหาที่ต้องติดตามดูกันเนี่ยน้องไบรท์